ยังไงสวัสดี FC ทาง YouTube นะครับ นี่เลย นาฬิกาแยกเสียงไฮโล มีหลายรูปแบบนะครับนี่ครับนาฬิกาสวยงามเห็นไหมครับ นี่สวยงาม หลายรูปแบบนะครับสวย มีหลายๆอย่างมีทั้งจดจำมีทั้งสูงต่ำมีทั้งสูงอย่างเดียวต่ำอย่างเดียวแล้วก็ว่าไป ไงสวัสดีทาง FC ทาง YouTube นะครับ ก็เช่นเคยไม่ค่อยได้อะไรมากมาย ก็ทำอยู่ประมาณนี้ทำหลายอย่างอยู่แต่มันไม่ทันคนเดียว คือทำแต่เช้าทุกวันนะบอก FC ก่อน ใครสนใจไม่อย่างไหนก็โทรเข้ามาถามตามเบอร์เลยครับ อันไหนทำทันเราก็ทำให้อันไหนไม่ทันก็ว่าไปนะ FC ยังไงทุกวันนี้ซื้อของก็ดูกันนิดนึงนะหลายเพจหลายกลุ่มหลอกลวงกันแหลกลานหมด FC ก็ดูเอาเองนะครับ การซื้อการรับประกันอันไหนจริงไม่จริงผมก็ไม่กล้ายืนยันกับเขา แต่ที่เห็นซื้อมาเห็นน้ำตาไหลทุกรายเลย ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ FC นะ โอ้ยหายใจไม่ออก โอเค ก็น่าจะประมาณนี้
อาละวาด
ให้สวัสดี FC นะครับ
มาสองรอบแล้ว
สนใจก็รุ่นไหนก็
โดนจานบีดเลยอย่างเงี้ย เอาไหม
นั่นเข้ามาแต่บอก FC กันจะใช้ตัวแยกเสียงนะ
จานบีดไหม เอาไหมจานบีดเอาไหม
ให้ FC จำไว้ว่า ตัวเนี้ยมันเป็นเสียงเดียวกันนะตัวแยกเสียงไฮโลนะเห็นไหมเอ่ย ตัวแยกเสียงไฮโลต้องอธิบาย FC ก่อน ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวกันบางคนอัดเสียงแบบเนี้ยเขาเล่นไม่ได้ เนี่ย ขอให้เรานึกถึงตัวเนี้ยว่ามันเป็นเสียงเดียวกันคือมันเป็น1 2 3ได้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับเห็นไหม อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เห็นไหม เราก็เล่น5 3 2 5 3 เอียว2 3 3เอียว2เอียวอะไรก็ว่าไปประมาณนี้แต่ถ้าอัดเล่นง่ายก็ต้องอัดหน้าอย่างนี้หน้าบนอย่างนี้เล่นง่ายครับนี่ กักอย่างเดียวนะกัก5 6อย่างเดียว เน้นกักนะครับไม่ใช่เน้นโต๊ดโต๊ดไม่มีที่บ้านไม่มีขาย FC เคยโทรมาถามแล้ว ถ้าเล่นโต๊ดผมขายไม่ได้นะเดี๋ยวไปทะเลาะกันตายเลยแต่ถ้ากักผมขายได้ครับ นี่6 4กัก6 4อย่างเดียวนี่เห็นไหม เบิ้ลอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเล่นหน้าบนขอให้เบิ้ลนะจะได้กักง่ายขึ้น แล้วหน้ากลางก็ขอให้เป็นอย่างนี้หน้ากลางต้องเป็นอย่างนี้นะนี่เห็นไหมครับ นี่คือตัวจดจำวิธีการเล่นกักอย่างเดียวเหมือนกัน บางคนเอ๊ะอาจอย่างเงี้ย บางคนเขาบอกว่าเอ๊ะ
โอ้
ต่ำมันก็ทำงานสูงมันก็ทำงาน
อยู่ตรงนี้
ทำไมมันทำงานเพราะว่า เสียงมันใกล้เคียงกันมันก็ผิดพลาดได้ แต่บางคนอย่างเงี้ยเขาบอกอ้าวเนี่ยอัดสูง56แล้วทำไมเนี่ยต่ำมันทำงานทำไมมันไม่เงียบเอ้า เฮ้ย เนี่ยผมบอกให้กักอย่างเดียวเห็นไหมกัก56มันก็เจ้าแล้วเห็นไหม อย่างสมมติว่ากัก64เนี่ยไม่อย่างงี้มันก็เจ้าเห็นไหม บางคนเขานึกว่ากักแล้วต้องเป็นอย่างเงี้ย บางทีก็เป็นอย่างนี้ได้เห็นไหมบางทีก็เป็นอย่างนี้ได้เห็นไหมนี่เห็นไหม ก็กัก64ไว้แค่นี้เอง10 ครั้ง จะมีอยู่2 ครั้งที่กัก64แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ หรือจะเป็นอย่างนี้ คือเขาเรียกว่ามันโล้นมันหลุดเลย10เปิดโดนแน่2 ทีนะผมบอกกันนะไม่ว่าตัวไหนก็ช่างจะสูงจะต่ำก็ช่าง บางคนไม่เข้าใจเอ๊ะอัดสูงแล้วทำไม พอมันมาแล้วอ้าวสมมติมันมาอย่างนี้อ้าวมันทำไมไม่ทำงานเลยเห็นไหม เนี่ยอัด56ว่าทำไมมันอย่างนี้แล้วกล่องมันเงียบขึ้นมาเต็มๆแล้ว มันไม่ได้เสียงตอนที่เราอัดไว้เพราะเขย่าแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกันกล่องก็เลยไม่ทำงานแต่บางครั้งเนี่ย ทำไม แล้วมันส่งผิด2 ครั้งเนี่ยก็เพราะเสียงมันใกล้เคียงกันช่วงเขย่าลูกมันตกปั๊บบางทีมันอาจจะของมันตกจริงแต่มันดันพลิกไปอีกทางนึงนั่นแหละคือปัญหา แต่ผมบอกก่อน10 ครั้งเนี่ย2 ครั้งนี่ผิดแน่นอนนะบอก FC ก่อนเดี๋ยวจะมาทะเลาะทีหลังประมาณนี้นะครับ